ก็โอเคครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาผมทอม ENICTUZ นะครับผมวันนี้ก็เอาจริงๆก็คือไม่ได้เป็นคลิปแนะนำคอมนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะอีกหนึ่งอาทิตย์ Set16 จะเข้าแล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยเอาคลิปที่เป็นแบบตัว Fortune Favor ที่ผมเล่นมาเนี่ยที่แบบสนุกๆเนี่ยมาดูเป็นพื้นหลังไว้ก่อนละกันหลักๆในวันนี้เนี่ยผมจะอยากจะมาพูดถึง 2 อย่างครับวันนี้ อย่างแรกคือความรู้สึกต่างๆนานาจาก Set15 ที่เล่นมาทั้งหมดเนาะแล้วก็จะพูดถึงตัวของ Set16 ที่กำลังจะมาในอนาคตใน 1 สัปดาห์ข้างหน้าเนาะให้แบบบางคนได้แบบพอจะมีแนวคิดก่อนเข้าไปเริ่มเล่นเนาะโดยที่ก็จะมีตัวเกมนี้ให้ดูเป็นพื้นหลังไป <laughs> เพลินๆนะครับผม อ่ะโอเค หลักๆวันนี้ผมจะเน้นเรื่องของการพูดคุยเนาะเพราะฉะนั้นก็จะแบบอาจจะแบบขอความคิดเห็นทุกคนมาแบบมาคอมเมนต์ตอบแนะนำอะไรอย่างนี้ด้วย ก็จะเป็นประโยชน์กับผมมากๆเลยกับช่องด้วยเนาะนะครับผมโอเคมาเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ หลักๆวันนี้เนี่ยผมจะพูดถึงตัวความรู้สึกที่ผมมีต่อ Set15 ก่อนแล้วกัน Set15 เนี่ยเอาตรงๆนะคือ Set15 เป็นเซตที่ผมรู้สึกว่า ผมเล่นแล้วรู้สึก ถ้าพูด enjoy น้อยที่สุดเลยมันจะฟังดูไม่ดีปะแต่ว่ามันคือเซตที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึก enjoy น้อยที่สุดเลยถึงแม้ว่าจะเป็นเซตที่ผมเล่นเยอะที่สุดจากทั้ง 3 เซตที่ผมเคยเล่นมานะอ่ะเท้าความก่อนนิดนึงแล้วกันนะว่าผมอ่ะเป็นคนที่ เพิ่งเริ่มเล่น GoldenSpatula แล้วก็ TFT เนี่ยตอน Set13 เป็นเซตแรกก็คือตัวเซตของ Arcane ที่เริ่มเล่นมาก็คือมีเพื่อนๆเนี่ยมาชวนเล่นตัวของ GoldenSpatula นี่แหละแล้วก็มาลองลุยดูประมาณนั้น แล้วก็มาติดงอมก็ตามนั้นเนาะ ซึ่งก็ หลักๆอ่ะผมรู้สึกว่า Set15 เนี่ยมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะ โดยที่มันเริ่มต้นมาจากตัวเซต mechanic คือระบบผลไม้เนี่ยแหละอ่ะถ้าเราเท้าความกลับไปถึงตอนเซต Arcane เนาะเซต Arcane เนี่ยตัวระบบของเซตอ่ะมันจะเป็นตัวของ Anomaly เนาะซึ่งก็คือจะคล้ายๆผลไม้แต่ว่าคือใส่ให้ตัวละครได้แค่1ตัว ใส่ได้1รอบตอนรอบ4-5การที่เขาจะ balance ตรงนั้นก็แอบยากแล้วนิดนึง แต่ว่าอย่างน้อยก็คือมันไม่ได้หลากหลายมากเท่าตัวระบบผลไม้ที่เราใส่ได้2ตัว แล้วมีผลไม้เป็นร้อยอัน แล้วก็แต่ละตัวที่ใส่ผลไม้เดียวกันเก่งไม่เท่ากันอีก ใช่ไหม อย่างเช่นจิงใส่ Gather Force เก่งมาก บางตัวใส่ Gather Force ไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะมันทำให้ มันเกิดปัญหาในการ balance ค่อนข้างที่จะเยอะทำให้เกิดปัญหาต่อเนื่องมาก็คือเป็นการแบบปรับ nerf ตัวละครบางตัวเยอะจนเกินไปจนมันเล่นไม่ได้ หลังจากที่ตอนแรกมันอาจจะเก่งมากๆ แล้วก็พอ nerf ปุ๊บแล้วกลายเป็นเล่นไม่ได้เลย meta เปลี่ยนแบบ สุดทางเกินไปอ่ะทำให้แบบ เราอาจจะ ตาม meta ได้ค่อนข้างที่จะยาก เดี๋ยวเดี๋ยวก็เปลี่ยน comp ใหม่หมดแล้ว เราอาจจะเล่น comp นึงจนช่ำแล้ว แล้วเสร็จแล้ววันดีคืนดีหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป comp นั้นเล่นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ มีปัญหาในการที่เราต้องค่อยๆเรียนรู้เกมค่อนข้างที่จะเยอะเนาะรวมถึงว่าอีกอันหนึ่งคือด้วยพอ อันนี้หลายๆคนที่แบบเป็นผู้เล่น ranking สูงๆอาจจะน่าจะพอรู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าก็คือด้วยความว่าระบบผลไม้อะมันทำให้ตัวละครตัวหนึ่งอะ สเกลพลังของมันอะมันทวีคูณขึ้นไปอีกอะพอเราใส่พวกไอเทมแสงพวก artifact อะไรเงี้ยทำให้ตัวละครมันเก่งเวอร์ขึ้นไปอีก แล้วแบบเหมือนกับว่าพอเราใส่ไอเทมเยอะๆไอเทมแสงไอเทมอะไรเงี้ยให้มันอะตัวละครตัวนั้นมันก็เก่งแบบหลุดสเกลเกินไปมากๆเนาะทำให้มันเกิด interaction แปลกๆ อย่างเช่นพวก artifact อย่างลูเดนอะไรเงี้ยกับอาริตอนนั้นที่มันก็เก่งจนเกินไปอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันก็เลยส่งผลมาต่อเนื่องว่าเกิดการแบบต้อง หยุดต้องเขาเรียกว่าไงเอา artifact บางอันออก nerf artifact บางอันเปลี่ยนผลของ artifact ไปเลยอะไรเงี้ยทำให้แบบ มีปัญหาในการ balance ของเซตค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเนาะแล้วก็ถ้าพูดถึงความรู้สึกต่อมาคือในเรื่องของการไต่ rank อ่ะผมขอแยกเป็น 2 ประเภทแล้วกัน การไต่ rank จะแบ่งเป็นแบบ casual แล้วก็แบบ competitive แล้วกันนะ แบบ casual คือแบบไต่ rank เล่นเล่นเล่นกับแบบคนทั่วไปอะไรเงี้ยอาจจะอยู่แบบแถว master อยู่แถว grandmaster challenger ต้นๆอะไรเงี้ยแบบว่าเล่นชิลๆสบายๆเนาะแล้วสำหรับพวกคน competitive คือพวกแบบระดับแข่งขันเนาะ ผมรู้สึกว่าเซตเนี้ยเป็นเซตที่ ทั้งสองฝั่งทั้ง casual แล้วก็ competitive อะ ไม่ค่อยมันขนาดนั้นเลยสำหรับผมนะ คือด้วยความว่าอ่ะถ้าพูดถึง casual ก็จะนึกถึงแบบ golden เนาะถ้าทุกคนนึกถึงตอนช่วง patch หลังๆมา ทุกคนเจอแต่อะไรครับทุกห้อง Crystal Gambit ทุกห้องใช่ไหม Crystal Gambit Crystal Gambit Crystal Gambit Fast 9 Fast 9 Fast 9เจออยู่แค่นี้ครับ แล้วมันแบบ มิติในการเล่นในเซตเนี่ยผมรู้สึกมันน้อยลงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเนาะ แล้วก็ในระดับแข่งขันก็เหมือนกันนะระดับแข่งขันก็คือจะสแปมกันแต่ comp ที่โกงๆ คือความ เขาเรียกอะไรความหลากหลายของ comp อะมันไม่ได้เยอะสุดท้ายก็จบบอร์ดเดิมๆซะเยอะอะทำให้แบบผมรู้สึกว่าความสนุกตรงนี้มันลดลงไปค่อนข้างที่จะเยอะเนาะรวมถึงว่า การไต่ rank อะมันก็ยิ่งยากพอปริมาณ comp ที่เล่นได้อะมันค่อนข้างที่จะแคบอะเนาะ เซตนี้เป็นเซตที่เอาตรงๆอะผมมีปัญหาในการไต่ rank เยอะที่สุดเลย คือโอเคใน Golden อะสำหรับผมอะผมไต่ได้ระดับแบบใกล้ๆเคียงเดิมตลอดอยู่แล้วแหละ เพราะว่าผมก็อาจจะแบบไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นเนาะอ่ะแต่ว่าในอีกจักรวาลหนึ่งบอกเลยว่าเซตนี้เป็นเซตที่ผม struggle มาก แล้วก็ ขึ้น Challenger ไม่ได้สักทีเนาะก็คือวนอยู่ Grand Master ลงไป Master ขึ้นไป 1,100 จะ Challenger แล้วแล้วก็ตกลงไป Master ใหม่อะไรเงี้ยวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยด้วยความว่าผมรู้สึกว่าความ balance แล้วก็ความเขาเรียกอะไรความพึ่งดวงอ่ะมันเยอะขึ้นมากในเซตนี้ เพราะว่าไหนจะหนึ่งคือโอเค โดยทั่วไปปกติเราก็พึ่งดวงแค่ดวงตัวละคร ดวง augment ดวงของส่งอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่เซตนี้มันมีเรื่องของดวงผลไม้อีกอะสมมติเราเล่นเจน่า Veteran แล้วเราใส่ผลไม้ให้มันแล้วเรา miss Veteran ทุกรอบ เราก็ แตกแปดหรอ หรือว่าเราต้องถอดผลไม้ประมาณ4รอบเพื่อให้ได้ Veteran เสร็จแล้วเราก็ไม่มีที่ถอดผลไม้ไปเปลี่ยนผลไม้ให้ตัวแท้งเราให้ได้อันดีๆหรอ อะไรเงี้ย มันทำให้อันดับของเราก็แย่ลงไป1-2อันดับทุกๆครั้งที่เราหาผลไม้ที่ดีๆ ไม่ได้เนาะ ก็ทำให้แบบเป็นปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งอ่ะที่ผมอยากจะพูดถึงของ Set15ทุกคนก็คือ ทุกคนอาจจะสังเกตว่าปกติอะทุกเซตผมจะทำคอนเทนต์ที่เป็นการแบบเก็บพวก trait Prismatic เก็บพวกอย่างเช่น Exotech 10 เก็บอย่างเช่น Chamberlain 800 stack เก็บอย่างเช่นCypher ใช่ไหม Cypher ตันอะไรอย่างเงี้ย เซตนี้ผมไม่ทำ เหตุผล หลักๆคือ หนึ่งคือ Prismatic มันทำค่อนข้างที่จะ มีเงื่อนไขเฉพาะเกินไปหน่อยสำหรับผมที่ผมรู้สึกแล้วผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่ได้รู้สึกอยากทำขนาดนั้น แล้วบางทีมัน สมมติเราพยายามทำแล้ว สมมติเราพยายามทำ Battle Academia จะทำให้ได้เนาะ เกมมันจบก่อนอะก่อนที่เรา <laughs> จะทำเปิด Prismatic ของ Battle Academia ได้ หรือว่าแบบอย่างเช่น Crystal Gambit 10 อย่างเงี้ย เราก็ต้องมานั่งลุ้นดวงแบบหาตาสายลักสี่อันอะไรเงี้ย คือบางอย่างหรือว่าแบบอย่างเช่นอะไร The Crew อะไรเงี้ยต้อง roll 5บาท3ดาวให้ได้ TF 3ดาวอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่า quest หลายๆอันอ่ะมันทำค่อนข้างที่จะ ยากเกินไป แล้วก็ <laughs> ใช้เวลาค่อนข้างที่จะเยอะอ่ะเออผมก็เลยแบบไม่ได้ลงทุนเวลาไปกับมันขนาดนั้นเนาะรวมถึงอีกอันนึงที่ผม ค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบเลยอะในเซตเนี้ยคือตัวของ achievement ที่เป็น Crystal Gambit Maximum Cash Out อะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าตอนแรกมันเป็น1,200หรือเปล่า แล้วตอนหลังมันปรับมาเป็น1,100ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าก็คือประมาณเนี้ย1,100 1,200อะ แต่ประเด็นคือมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไปถึง1,200 1,100อะ ถ้าเราคำนวณเลือดปกติของเรา ถ้าเราตั้ง Crystal Gambit ตั้งแต่ต้นเกมอะ สามตัวห้าตัว มันก็เลือดไม่พออยู่ดีที่จะทำไปถึง1,100 1,200อะ ผมเคยทำได้มากสุดประมาณ650 700กว่ามั้ง เออ เคยทำได้มากสุดประมาณนั้นอะ ซึ่งก็แบบแทบจะ perfect loss เกือบทุกรอบแล้วอันนั้นอะเออ แล้วก็ได้ augment เลือดช่วยอะ มันก็ยังไม่ไหวนะ เออ มันทำให้แบบ ความเขาเรียกอะไรอะ ความตื่นเต้น ความอยากพยายามทำ achievement ให้ได้อะ มันลดลงอะครับสำหรับผมนะ เซตนี้ผมก็เลยไม่ได้จริงจังกับการทำ achievement ขนาดนั้น เนาะ โอเค เราบ่นถึง Set15 พอแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปเดี๋ยวเราพูดถึงตัว Set16 นิดนึงแล้วกัน Set16 เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะเข้ามาละ ก็ Set16 เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตตามข้อมูลข่าวสารเนาะก็ตัว mechanic ของ Set16 เนี่ยจะเรียกว่าตัว unlockable champion unlockable champion คืออะไร คือปกติ unit ของตัวละครในตัวเกมอ่ะมันจะมีอยู่ 70 ตัวครับ แต่ว่าในเซตหน้าจะมีอยู่ 60 ตัว แล้วมีตัวที่ต้อง unlock อีก 40 ตัว พูดง่ายๆคือมีตัวละครทั้งหมด 100 ตัว ซึ่งก็คือในแต่ละตัวละครจะมีเงื่อนไขในการที่จะทำให้ตัวละครตัวนั้นออกมาได้ ยกตัวอย่างเช่น แพ้ต่อเนื่อง ชนะต่อเนื่องทำตัวในเผ่าของเราให้ 2 ดาว 4-5 ตัวอะไรอย่างนี้ หรือว่าเราเปิดเผ่าเยอะๆ แบบคล้ายๆ Trait Tracker อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี quest ให้ หรืออาจจะมี quest ง่ายๆแบบอย่างเช่น ใส่ Rabadon's Deathcap 2อันให้ตัวละคร 1 ตัว แล้วเราก็จะได้ตัวของไวก้ามา หรือว่าแบบใส่ตัวกากอยให้ตัวละครที่ไม่ใช่แท้งอะไรแล้วก็จะได้สกาเนอร์มาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ ถ้าบอกกันตรงๆก็คือ มีอะไรให้ศึกษากันอีกเยอะเลยเนาะในเซตหน้าก็เตรียมความพร้อมกันไว้ให้ดีนะสำหรับผู้เล่นที่แบบอาจจะแบบไม่ได้เตรียมเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้หาข้อมูลก่อนเล่นเยอะขนาดนั้นน่ะก็ ค่อยๆ เรียนรู้ไปแล้วก็ศึกษาไปด้วยกันเนาะแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะเป็นเซตที่ เรียกว่าไงเดียสุดท้ายเกม Golden อ่ะมันก็เป็นเกมที่ใช้ดวงแหละแต่ว่าก็คิดว่าเป็นเซตที่น่าใช้ดวงน้อยกว่า Set15 ที่ใช้ดวงกับผลไม้เนาะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของที่ฝั่งของ Developer เขาพูดกันมานะว่าก็ หลักๆอ่ะเขาจะให้สเกลของตัวละครที่เป็น Legendary อ่ะค่อนข้างที่จะเก่งนะในเซตหน้าเพราะฉะนั้น meta มันจะค่อนข้างเป็นแบบไปในทิศทางของการ ขึ้นเลเวล8ไปแล้วก็ stabilize ให้ได้ stabilize ได้แล้วเราก็พยายามขึ้นเลเวล9แล้วก็ไปเล่นบอร์ดพวก Legendary ที่แบบเล่น trait เป็นแบบแค่ bronze ก็พอไม่ต้องเปิด trait สุดทางพยายามลด trait ที่เป็น vertical ลงแล้วก็เล่น trait เป็นแบบหลายๆอย่างแล้วก็ผสมผสมกันเล่นตัวละครแพงๆ ก็อันนี้คือสิ่งที่ทางผู้พัฒนาเขาพูดมา คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งก็เดี๋ยวเซตหน้าเข้าเมื่อไหร่ผมก็จะมาทำคลิปแนวสอนเนี่ยแหละเหมือนเดิมเนาะก็เดี๋ยวเซตใหม่เข้ามาก็คลิปแนวสอนก็คงต้องค่อยๆ run มาเรื่อยๆแหละเพราะว่าก็ comp มีเป็นล้านนะเซตใหม่ ซึ่งก็ตรงนี้ก่อนผมกลับมาพูดถึงเรื่องตัวเกมเนาะก็อยากจะแอบถามคนดูนิดนึงแล้วก็ฝากคอมเมนต์ตอบข้างใต้คลิปด้วยนะว่า คอนเทนต์ที่ทุกคนอยากได้ในเซตต่อไปเนี่ย จะเป็น แนวไหนดี ท้าความก่อนแล้วกันว่าคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์หลักของเราในตอนนี้ของผมอะคือเป็นแนวไหนเนาะสำหรับใครที่ติดตามมานานแล้วสักพักก็จะพอรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนทำคอนเทนต์แนวพวกกลุ่มของข้อมูลความรู้แล้วก็ comp ต่างๆที่ค่อนข้างใช้ได้จริงผมเคยมีคอมเมนต์ที่เข้ามาบอกอยู่ว่าอยากให้ผมเล่นแบบ comp ที่แบบ comp แปลกๆ comp ที่แบบนอก meta ที่แบบ ว่าอะไรเดียเฉพาะอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยฉีกไปทำ comp แปลกๆเพราะว่า comp เหล่านั้นนะบางทีมันอาจจะใช้ได้แค่1ใน100เกม spot อาจจะเฉพาะมากๆแล้วมันไม่ได้แบบใช้ได้กับกลุ่มคนโดยทั่วไปเยอะขนาดนั้นผมก็เลยจะค่อนข้างจะ รัดกุมอยู่ในกลุ่มของ comp ที่เป็น comp หลักซะมากกว่าเนาะประมาณนั้น ส่วนของตัวคอนเทนต์ที่ผมเองสนใจที่คิดว่าน่าจะอยากทำต่อแล้วทุกคนถ้าแบบมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะก็น่าจะมีคอนเทนต์ของตัวของอันที่เป็นโปรกอบเบาะเนาะที่ผมล่าสุดมีให้ MaxCCV มาช่วยเป็นการแบบแนะนำการเล่นให้ผมแล้วก็คอนเทนต์ที่ผมสนใจอีกอันนึงคือคอนเทนต์แนว coaching เนาะก็คือแบบแนวคล้ายๆกับ มีแบบน้องๆเข้ามาอะไรอย่างงี้เราก็ออกแนวเป็นไป เขาเรียกอะไรอะออกแนวสอนเขามากกว่าว่าแบบสิ่งที่เขาเล่นผิดพลาดอยู่คืออะไรเราจะแก้ไขอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเราจะได้แบบเล่นได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ถ้าใครแบบมีไอเดียอะไรแนะนำเพิ่มเติมสำหรับช่องผมก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับผมอ่ะตัวเกมตอนนี้น่าจะมาถึงไกลระดับหนึ่งละ stage 5ละ ปล่อย run มาเรื่อยๆผมมาชะลอคลิปแล้วก็เรามาดูตรงนี้กันต่อดีกว่าในตัวเกม เนาะบ่นกันมาน่าจะยาวพอละ Fortune Favor ก็เป็น โหมดที่เอาจริงก็เอาไว้เล่นแบบส่งท้ายตัวเซตได้ค่อนข้างดีนะ ในช่วงเวลาที่เราแบบไม่ได้สนใจ rank ขนาดนั้นแล้ว แล้วเราก็แบบเหมือนแบบอยากเล่นสนุกสนุกขำๆทำ5บาท3ดาวทำ4บาท3ดาวอะไรเงี้ยก็มาเล่นโหมด Fortune เนาะ เกมนี้ผมก็ ตั้งบอร์ดมาเป็นตัว Crystal Gambit ต้นเกมมา แต่ว่าไม่ได้เล่น Ashe ผมเล่น Crystal Gambit แล้วก็ เล่น5 Crystal ฟาร์มของคู่กับ Varus เนาะ แล้วก็มาเล่นบอร์ด Legendary เนาะ ก็มา roll เฟกบอร์ดเอาตอน late game ประมาณนี้ ซึ่งก็ บอกเลยว่าห้องนี้เนี่ย ผมจำได้นะว่า ตอนเล่นน่ะ ผมต้อง โฮตัวละคร 5 บาทเยอะมาก เพราะว่ามันมีคนจะพยายามทำ คริว Prismatic ด้วย มีคนพยายามจะทำ5บาท3ดาวตัวอื่นด้วยอะไรเงี้ย ผมก็ ถือว่าเล่นเหนื่อยอยู่นะเกมนี้ เอาจริง แล้วก็อันนี้แอบอวดนิดนึงแล้วกันผมซื้อนะตัวนี้ <laughs> เกวน นะ ก็เหมาตู้นะทุกคนก็ ไม่ต้องคิดว่าผมเป็นคนดวงดีนะ
Sorry.
ตรงนี้ผมน่าจะใกล้ได้5บาท3ดาวแล้วหรือเปล่า น่าจะใกล้ได้ Zyra 3ดาวแล้วนะ อันนี้โลอยู่ ขาด Zyra 1ตัวเนาะ ใจเย็นได้ก่อนได้อยู่ เหมือนคนอื่นจะยังไม่ค่อยได้ถือ Zyra หรือเปล่า เหมือนมีคนถืออยู่1ตัวมั้งหลังบอร์ด ขาด1ตัวนะผมมีดุ๊บทอง1อันตอนนี้
Rise again. I dare you.
ตอนสุดท้ายแล้วในโหมด Fortune Favor ตัวที่เก่งสุดน่าจะเป็นอะไรลีซิน3ดาวปะลีซิน3ดาว แล้วก็เป็น Executioner มันกระโดดทุบบอร์ดทีเดียวตายหมดอะ ลองมาก็เป็นพวกแบบพวก Zyra เนี่ยแหละ โยเนะก็เก่งถ้าได้ cast ไว แล้วตรงนี้ผม ยังชนะอยู่เนาะ
I am built different.
แล้วก็ตรงนี้ Zyra 3ดาวเรียบร้อยครับ <laughs> เป็นโหมดที่เอาจริงๆก็คือแบบเหมือนมาเล่นแบบผ่อนคลายเอาชิลๆให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ทิ้งท้ายเซตเหรอ อะไรที่ยังไม่ได้ทำในเซตก็ ทำไปเล่นไป เนาะ เผื่อใครยังไม่เคยเห็น Zyra 3ดาวเดี๋ยวไฟหน้าเดี๋ยวผม slow ให้ นะครับ
We have the momentum.
เผื่อใครยังไม่เคยเห็น Zyra 3ดาวมันจะมีต้นไม้เยอะมากๆนะอันนี้ ก็บอร์ดอะไรไม่รู้แล้วเนี่ย <laughs> จริงตรงนี้ผมขายบอร์ดได้แล้วนะแล้วก็ถือแต่ตัว5บาทได้ละ
What do you fight for?
ชะลอให้ นี่นะครับ มันดูไม่รู้เรื่องอ่ะเอาจริง <laughs> มันดูไม่รู้เรื่องอ่ะ Zyra 3ดาวอ่ะเอาตรงนะ <laughs> แต่ก็คือแบบมันรัวมากๆนะ คือมันทำให้เพื่อนเราตีไวทุกตัวด้วยแหละ Zyra เวลามัน cast ใช่ปะ Zyra 3ดาวเพื่อนเราทุกตัวจะตีเร็วขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะ เพื่อนเราทุกคนจะตีเร็วขึ้น 1,588% ก็ดูอย่างเคลตีรัวดูเคลนะเดี๋ยวดูเคลนะ ดู wave เคลอะ ปุ๊บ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 
Courage is not
ดูไม่รู้เรื่อง
I am
นะ
sorry.
แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะจบเกมละผมก็
No fighting destiny.
โลถือตัวทั่วไป
My power.
แล้วก็เขาหา TF 3ดาวแต่ว่าผมถือ TF อยู่4ตัว
If they insist on a fight, I will oblige.
ก็น่าจะจบ เกมชิวๆ
If they insist on a fight, I will oblige.
ก็อย่างว่าทุกคนก็ถ้าใครยังอยากเล่น Set15 อยู่ผมก็แนะนำว่า ตอนนี้ rank ก็ไม่ค่อยต้องไต่นะก็แบบมาเน้นที่การเล่นแบบพวก Fortune เล่นทิ้งท้ายความรู้สึกต่างๆนะที่แบบก่อนเซตมันจะหายไปแล้วก็เดี๋ยวเตรียมความพร้อมการเล่น Set16 กันเลยดีกว่าเนาะ เรียบร้อยจบเกม ก็ก่อนจากไปวันนี้ผมก็อยากจะฝากคำถามเล็กๆน้อยๆกับทุกๆคนนะครับผมที่ดูคลิปจนจบมาถึงตรงนี้เนาะ ว่ารู้สึกยังไงกับ Set15 โดยรวมแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงมีความคาดหวังอะไรกับ Set16 ที่กำลังจะมาในสัปดาห์หน้าเนาะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ด้วยแล้วก็ไว้เดี๋ยว เจอกันอีกทีหนึ่งเซตหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามารับชมมากนะครับผมแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ